ทุกคน ก็คือสวยนะครับ บ้านบ้านอย่างเงี้ยถ้าสร้างในป่านี่สวย บ้านสไตล์บ้านฝรั่งเงี้ย ผมว่ามันสวยดีตรงนั้น รีสอร์ทแบบเนี้ย เก้าหลังนะครับ พร้อมบ้าน สไตล์ฝรั่งอีกหนึ่งหลัง สวัสดีครับพบกับผมนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทจะพาทุกคนเข้ามา สำรวจหรือมาดูรีสอร์ทร้าง และบ้านที่อยู่ ติดกับรีสอร์ทเนี่ยครับผมที่ไม่มีคนอยู่อยู่มานับสิบปีแล้วก็คือ ที่อยากเข้ามาถ่ายให้ทุกคนดูนี่คือว่า บ้านหลังเนี้ยคือ สวยมากๆครับผมก็คือออกแบบได้ สวย น่าเสียดาย ที่ไม่มีคนอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับผม ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นคุณตาอินสนนะครับ ที่เป็นคนดูแล ตัดหญ้าดูแลที่นี่ <laughs> โอ้ บ้านสวยมากๆเลยคุณตา
ซื้อก็ซื้อก็ซื้อมาอยู่ด้วยกันบ้างเลยอยู่ด้วยกัน
อะไรครับตา
ถ้าซื้อก็มาอยู่ด้วยกันใช่กัน เออ
<laughs>
ซื้อเลยซื้อเลย มาเลย
บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ขายอยู่เนาะคุณตาเนาะ
ฮะ ตายก่อน
ขายอยู่เนาะ ถ้าใครสนใจก็
ตายแล้ว
ติดต่อทางนัดเข้ามาได้นะครับผม
เออ
<laughs> เป็นบ้านสไตล์ยุโรปเลยเนาะคุณตาเนาะ
เออ
สไตล์ฝรั่งคุณตาดูแลที่นี่มากี่ปีแล้วคุณตา
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าโอ้ ตรงหน้าต่างตรงนู้นนี่ผุพังหมดแล้วนะคุณตา
มาตรงนี้ มาตรงนี้
อื้อหือ หลังคาบ้านแบบ แบบสไตล์ยุโรปเลยใช่ไหมครับ ที่ว่ายาวลงมาถึงข้างล่างแล้วมีหน้าต่างอะไรตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยนะครับ บ้านนี่อยู่ติดถนน ติดทางดำเลยนะครับทุกคน โอ้บ้านมีเตา มีเตาผิงด้วยเหรอคุณตาน่ะ
ฮะ
มีเตาผิงอย่างดีเลย
นี่ก็
<laughs>
นี่ก็
สวยเนาะ บ้านหลังนี้สวย โอ้ตา ทำไมมันรกจังนะคุณตา อืม โหดูบ้าน เห็นไหมครับ บ้านสไตล์ยุโรปเลยนะครับผม แต่ตัวบ้านล็อกไว้อยู่ตอนนี้ ตัวบ้านล็อกไว้อยู่ โอ้โหผุพัง ตรงนี้เป็นเตาผิงขนาดใหญ่เลยนะครับ คือใหญ่มากอ่ะ ใหญ่กว่า เอ้ย ใหญ่กว่าบ้านหรูกลางป่าที่ผมไปถ่ายอยู่นะครับ ดูขนาดของเตาผิง ป่องเบิ่มเลย ข้างบนนี่ผุพังหมดแล้วคุณตาเนาะ สร้างมากี่ปีนะคุณตา ตา
ฮะ
สร้างมากี่ปีแล้วน่ะ
ไอ้สัก สาวอะไรถือกะ
ยี่สิบปีน่าจะถึงแล้วใช่ไหม
เออถึงก็ถึงก็
แต่ไม่มีคนอยู่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบ สิบกว่าปีแล้วมั้งเนี่ยคุณตา
เออ
ดูตรงนี้จนผุพังไปแล้วเนาะ
เออ
โอ้ น่าเสียดายไม่มีคนมาอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามของบ้านนะครับ บ้านติดถนน ติดทางดำเลยนะครับ
ที่นาบ่เป็นไทยเหรอ
อะไรครับตา
ที่นาบ่ไทยเหรอ
ถ่ายตาไปถ่ายบังกะโลอยู่เนาะ
เออที่นาบ่
ไปถ่ายตรงบังกะโลนู่น
เออ
ผมว่ามันสวยดีตรงนั้น แต่บ้านนี้สวย ไปครับเดี๋ยว พาทุกคนไปดูที่ ที่รีสอร์ทนะคุณตาเนาะ
เออ
มีรีสอร์ทเก่ารีสอร์ทร้างอยู่ข้างล่างนะครับ
เออรีสอร์ทรีสอร์ท
รีสอร์ทร้างมาเป็น สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคุณตา
โอ้ถึงก็
เป็นรีสอร์ทไม้ ใช่ไหมครับ
เออ
รีสอร์ทไม้ ผมจะให้ดูความสวยของบ้านหลังนี้นะครับ ถ่ายมุมนี้ก็ เห็นไหมครับ ทุกคน ก็คือสวยนะครับ บ้านบ้านอย่างเงี้ยถ้าสร้างในป่านี่สวย บ้านสไตล์บ้านฝรั่งเงี้ย มีปล่องไฟมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวคุณตาจะพาเดินไปดูตรงที่บังกะโล ว่าบรรยากาศวันนี้สวยเลย ล้อมรอบด้วยขุนเขานะครับ บรรยากาศล้อมรอบด้วยขุนเขา
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเหรอ
<laughs> โอ้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มเลยคุณตา ที่นี่ไปสุดตรงไหนนะคุณตา
ฮะ
ที่นี่ไปสุดตรงไหนนะ
น้ำแม่กะ
ตรงแม่น้ำนี่เลยเหรอ
เออ
โอ้ที่นี่สวยนะติดแม่น้ำด้วย
อืม
เดี๋ยวนะจะพาทุกคนเข้าไปดูที่ รีสอร์ทเก่านะครับรีสอร์ทร้าง โอ้ เป็นรีสอร์ทไม้อย่างดีเลยนะครับทุกคน ติดกับลำลำธารเนาะ ที่นี่จะสิ้นสุดกับลำธารนะครับ เท่าที่คุณตาบอก มีลำธารน้ำไหลผ่านตรงนี้ด้วย ก็คือดีมากๆเลย โอ้ ถ้าตอนสะอาดนี่คงจะสวยอยู่เนาะคุณตาเนาะ
ฮะเออเออใช่กันเออใช่กันเออ
ถ้าตอนมันสะอาดนี่มี น้ำไหลผ่านด้วย
เออนั่นทำกั้นเนี่ยเนาะ
ใช่ แต่ที่
ทำกั้นเนาะ
ที่นี่มันสุดตรงนี้เนาะ
เออ
ใช่ไหมครับคุณตา
นะ
ที่ของ
เออ
ของที่เนี่ยคือมาสุดตรงลำธารนี่ใช่ไหมครับ
เออ
อืม <laughs>
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
อยู่ใกล้ๆ
ตำบลอะไรนะคุณตา ตำบลสบเปิงเหรอที่เนี่ยใช่ไหมคุณตา
ตำบลชุดเปิง
ตำบลสบเปิงเนาะ
อำเภอแม่แตง
อำเภอแม่แตง
เออ
อืม แถวเนี้ยคุณตา เดี๋ยวจะพาทุกคนดู รีสอร์ทนะครับ อืม รีสอร์ท นี่มันรกมากี่ปีนะคุณตา ทำไมมัน
โอ้หลายปีมันแล้วกันเนอะ
<laughs>
หลายปีเหมือนกันละ
แต่ดูท่าเพื่อนจะเอาไม้ดีทำเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ไม้นี่เป็นไม่ผุเลยเนาะคุณตา
เอออันนี้เป็นไม้แดงไม้อย่างนั้นอะไม้เนื้อแข็ง
เนาะไม่ใช่ไม่นะแข็งไม้ประดู่ไม้แดงอ่ะ ดูสิครับ มีกี่หลังนะคุณตา มีเก้าหลังเหรอ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูข้างในนะครับ โอ้ย โอ้ นี่เป็น เป็นรีสอร์ทบังกะโลแบบเก่าเนาะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง โอ้ยุง ยุงเป็นร้อย ยุงเป็นร้อยนะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้แดกผมแล้วครับ ผมฉีดยากันยุงมาเรียบร้อย โหดูสิครับทุกคน รีสอร์ทแบบเนี้ย เก้าหลังนะครับ พร้อมบ้าน สไตล์ฝรั่งอีกหนึ่งหลัง แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะขายเท่าไหร่เนาะ ลุงพอได้ยินคร่าวๆไหม ได้ยินราคาคร่าวๆมาไหมลุง
อืม
พอได้ยินราคามาบ้างไหม
ไหน
ราคาที่เพื่อนจะขายที่เนี่ย
ราคามันอ่ะ
ใช่ใช่พอได้ยินบ้างไหม
ได้ยินมันบวยว่าสามสิบห้านะ
สามสิบห้าเลยเหรอ
เออ
สามสิบห้าล้านเลยนะ
เออ
โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะลุงเนาะ รีสอร์ทเก้าหลังกับบ้านฝรั่งอีก บ้านสไตล์ฝรั่งอีกหนึ่งหลังใหญ่เนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ขายรวมกันนะ เนื้อที่ทั้งหมดนี่เท่าไหร่นะคุณลุง
ฮะ
เออคุณตามาหรอเนื้อที่เนื้อที่ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับ พอพอรู้ไหม
ตรงนี้นะ
ดูดูจากประมาณตาก็ประมาณห้าหกไร่ประมาณนี้ไหมลุง
เออ
นะครับ
นั่นแหละ
น่าจะประมาณห้าหกไร่เนาะ
เออ
จากถนนเข้ามา ข้างหลังนี่ ใช่เหรอคุณตา สามสิบห้าเลยเหรอ
ฮะ
ที่
เออสามสิบห้าเลย
ที่ได้ยินมานะ
เออ
นานยังเนี่ยราคานะ
นานละ
นานแล้วเหรอ
เออ แต่เดี๋ยวนี้หมูอ่ะให้ ถ้ามีใครซื้อมันก็ให้ลดลงหมู
<laughs> ถ้าไม่มีใครซื้อก็น่าจะลดลงใช่ไหม
มันใจตัวแกแล้วเนี่ยลูกมันก็ลูกมัน
อ๋อเป็นลูกมา
ลูกเมียมันนะ
ลูกมาบริหารแล้วเนาะ ข้างหลังนั่นไม่ใช่ใช่ไหม คุณตา
ฮะ
ข้างหลังนะ ใช่ไหม
เนี่ยน้ำเนี่ยเหรอ
อ๋อมีน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
เออน้ำข้ามนั่นเนาะ
ไหน โอ้จะมีน้ำกั้นนะครับ โอ้ที่ติดน้ำนี่
เออติดน้ำเนี่ย
อย่างดีเลย
น้ำแม่ว่านะ
ข้างหลังนั่นชื่อน้ำอะไรคุณตา
น้ำไม่หาว
น้ำไม่หาว
เออน้ำไม่หาว
อืม
นี่ก็แม่นะที่ปากกล้วยนั่นแม่นะ
ปากกล้วยข้างหลังนู่นก็ใช่เหรอ
เออเออ
ที่ข้ามน้ำไปนู่น
เออ มัน หัวมันที่หันนะที่เลยที่ตึกนี่นะนะหัวมันหัวมันที่หันอ่ะ
เอ้าแล้วอันนี้มันก็เป็นที่ของอีกคนเนี่ยตา
แต่ก่อนมันเป็นที่นาหรอ เป็นที่นา
เหรอ ไม่แต่แต่เนี่ยแต่แต่ที่ ข้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่ของอีกคนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของมัน ตู้เจ้าเนี่ย เจ้าวัดนี่นะ
อ๋อของพระใช่ไหมทูเจ้านี่คือพระใช่ไหมตา
เออตู้เจ้า
<laughs> ผมไม่ใช่คนเชียงใหม่ไงตาก็เลยฟังไม่ค่อยออก
เออนั่นนะ
ตรงสวนไอ้
ที่ป่ากล้วยนะ
ป่ากล้วยนั่นก็ใช่
ป่ากล้วยแม่นหมดละเราไปถึงต้นไม้ไปคุ้มมูนะมันใจละแห่งเจ้าละ
เออ อ๋ออีกเจ้าแล้ว
มันพูดแห่งเจ้า
ครับ อ๋อข้ามน้ำไปก็ใช่เหรอคุณตา
ฮะ
ข้ามน้ำไปนี่ก็ยังใช่อยู่เนาะ
ใกล้กัน
เออ
ถ้าทำสะพานเนี่ยร้อยก็บ่โทษ
เนาะ
รถไฟก็มาก็ได้อะ
สวยเลยเนาะคุณตาเนาะข้ามสะพานไป ไปคุณตาเดี๋ยว ผม เดินดูหน่อย
ถ้าถ้าคนไหนซื้อก็ดีอยู่เนี่ย ทำเป็นอย่างก็ได้
แต่ที่ใหญ่นะ เอ๊ะตาอย่าบอกนะตรงตรงตั้งแต่
เดี๋ยวไปไปก็ได้หรอก
ถึงถนนข้างหลังนู่นเหรอตา
ฮะ
ที่เนี่ยถึงถึงถนนถนนข้างหลังนู่นเหรอ
เออ
อืม ผมเสียดายแต่บ้านนี่แหละบ้านสวยๆผุพังหมด ที่ติดแม่น้ำอย่างสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวพามาดูแม่น้ำ อืม ดูสิครับทุกคน ที่ติด แม่น้ำสวยๆเลย ประมาณการเนาะดูจากรวมๆตั้งแต่หน้าถนนมาข้างหลังนี่ก็ไม่ไม่น่าถึงหกไร่มั้งนะ เกณฑ์ก็อยู่ประมาณ ห้าหกไร่ สี่ห้าไร่น่าจะประมาณนี้
ไปดูผู้เสีย
แล้วบ้านหลังขาวๆนี่ใช่ไหมตา
ฮะ
บ้านหลังขาวๆหลังเนี้ยใช่ไหม
นั่น
หลังหลังเนี้ยหลังเนี้ยบ้านใครคนโอ้ของวัด
เพราะนั่นเจ้าของวัด ไปดูดูว่า
<laughs>
เอาไปพูด ไปดูที่ตึกมันบอก ที่หัวมัดบอก
โอ้โหดูสิครับทุกคน ดูบ้าน ความสวยของบ้านแนวฝรั่งเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงคุณตา เดี๋ยวผมดูมุมนี้แป๊บนึง <laughs> ดูสิครับอือหือผมว่าสวยมากเลยบ้าน ตรงลานกว้างๆนี่ก็ ใช่เนาะคุณตาเนาะ
นั่นก็
อืม
นั่นหมดละ
โอ้ก็เยอะอยู่นะเนี่ย
วันนั้นมาดูบอกค่อยอ่ะวันนี้ดูค่อยๆอ่ะ
หกเจ็ดไร่เนอะมั้งเนี่ยตาใช่ไหม
ฮะ ไหน
ประมาณหกเจ็ดไร่ได้ไหมน่ะ
ผู้กวักอ่ะ
เจ็ดไร่กว่านั่นเหรอ
เออกว่านั้น
เดาจากประมาณการ <laughs> วิศวกะ วิศวะเดาดูก่อนนะตา <laughs> ผู้ที่ใหญ่ที่ใหญ่โตมากเลย หลังจากที่คุณตาพาเดิน รอบที่จนเหนื่อยแล้วเนาะ <laughs> วันนี้ คนมาดูบ้านอีกรอบเนาะ ผมก็ติดใจบ้านหลังนี้แหละคุณตา
เออ
สวยอะบ้านหลังนะ
เออช่วยเอาเอา
<laughs>
เอา อยู่ด้วยกันเถอะ อยู่ด้วยกันเถอะ
คุณตาบอกว่าเอาเลยซื้อเลยมาอยู่ด้วยกัน
เออ ทำกันเขาอู้กันม่วนนะ ทำทางกันเขาคุยกันม่วนนะ
ดูสิครับ สวยไหมครับผม ใครว่าสวยพิมพ์คำว่าสวยเข้ามาได้นะครับผม บ้าน แนวยุโรปหลังนี้ บ้านหลังไม่ค่อยใหญ่มากครับผม แต่ดูท่า จะมีหลายห้องอยู่ หลังไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ดูท่าจะมีหลายห้องอยู่นะครับผม วันนี้ก็ผ่านมาเจอรีสอร์ทร้างเนาะ บ้านร้างรีสอร์ทร้างก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัทด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ